สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มาเก็บตกเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากแล้วก็อามัดเยลโล่กันหน่อยแล้วกันนะครับเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับภาพรวมของเกมของทุกทีมนะครับโดยที่เทนฮากบอกว่าผลงานภาพรวมในมุมมองส่วนตัวของเขากับผลงานของเด็กเนี่ยนะฮะภาพรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเป็นอย่างมากนะครับส่วนในช่วงครึ่งแรกเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการควบคุมสถานการณ์นะครับทำให้เราเนี่ยโดนไปก่อน 1-0 นะครับแต่หลังจากนั้นเราก็มีการครองเกมได้กู้ฟอร์มกลับมาแล้วก็มายิง3ประตูนะครับลูกแรกจากจุดโทษลูกต่อมาก็เป็นการยิงที่ดีจากอามัดแล้วก็การส่งต่อบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับการครอสเข้ามานั่นแหละของทางแฮร์รี่อามาสแล้วก็ลูก3เนี่ยจากจังหวะการเตะมุมก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับเทนฮากก็ได้มีการเน้นย้ำเรื่องของการเปิดบอลลูก2ว่ามันเป็นการเปิดเข้าไปในพื้นที่ตรงกลางที่ยอดเยี่ยมอย่างที่บอกกันไปจากอามาสแล้วก็คนจบเนี่ยก็คืออามัดเยโร่ที่จบได้แบบดีจริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเทนฮากบอกว่าอยากให้ทีมมีการเล่นที่คุกคามหนักๆนะครับมีความดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็นบางเวลาที่อาจจะดันลายสูงขึ้นไปหรือลงมาป้องกันรับลึกก็ต้องมีความดุดันมีความเฉียบคมมีความเด็ดขาดเราต้องมีความดุดันเราต้องมีความห้าวเข้าไว้นะครับซึ่งการจะทำตามสั่งเรื่องเก่าได้จำเป็นที่ต้องเริ่มด้วยการเพรสจากแดนบนจังหวะใดๆจังหวะหนึ่งของเกมแบบที่ทุกคนเนี่ยเรียนรู้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับพอมีการเพรสได้นะครับกู้บอลกลับมาเปลี่ยนมาเป็นการครอบครองบอลได้แล้วเราก็ต้องมีการครองบอลที่เหนียวแน่นและเราต้องทำกันเป็นทีมด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่เทนฮากกล่าวทิ้งท้ายนะฮะก็มีการพูดถึงเรื่องของฟอร์มเรื่องของอามาสแล้วก็ทางฝั่งของอามัดนะฮะและความต้องการที่เขาต้องการจากทีมภาพรวมว่าต้องมีความดุดันเพิ่มขึ้นกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลเล่นเกมรับหรือเกมรุกนะครับแล้วก็การครอบครองบอลที่ต้องเหนียวแน่นเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้นะฮะนอกจากนั้นครับทางเอริก เทนฮากมีการพูดถึงทางอามัดเยโร่โดยตรงนะครับเทนฮากบอกว่าเขากำลังทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมมากแล้วก็เขากำลังมีช่วงปรีซีซั่นที่ดีจนถึงตอนนี้นะคุณเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเขากำลังพัฒนาการเล่นของเขาให้ดีขึ้นตามลำดับในส่วนของการเล่นเกมรับอามัดก็ทำได้ดีมากเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการ pressing หรือการเล่นเกมรับผมพอใจกับผลงานของเขาเป็นอย่างมากนะครับก็เด่นทั้งเรื่องของเกมรับที่ลงมาช่วยเกมรับมันมีจังหวะหนึ่งนะจากเกมนัดล่าสุดเนี่ยฝ่ายตรงข้ามได้บอลในพื้นที่สุดท้ายของ แมนยูเราแล้วอามัดก็วิ่งมาสกัดได้นะฮะคือก็วิ่งมาจากตำแหน่งของตัวเองนั่นแหละนะครับระยะไกลเลยในยามเล่นเกมรุกก็มีความหลากหลายนะครับเนี่ยคือสิ่งที่แฟนผีต้องการเป็นอย่างมากแล้วก็เทนฮากต้องการเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของอามัดเยโลเองนะครับเขาก็บอกว่าฤดูกาลนี้นะฮะผมอยากทำให้ตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมให้ได้นะครับเพราะผมมีความมุ่งมั่นอย่างมากผมตื่นเต้นสุดๆแล้วก็แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะให้ฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือความตั้งใจของเจ้าตัวนะที่ตอนนี้ความมุ่งมั่นมาเต็มแล้วก็อยากเปิดซีซั่นอยากลงเตะแล้วนะครับอยากแบบทำเต็มที่เพื่อทีมอะไรต่างๆแล้วนะฮะความมุ่งมั่นมาเต็มมาก passion กำลังมานะครับก็รอชมฟอร์มกันอย่างเป็นทางการในช่วงซีซั่นใหม่ดูแล้วเนี่ยนะครับถ้ายังมีการรักษาฟอร์มช่วง pre-season แบบนี้เอาไว้ได้การออกสตาร์ทตัวจริงนัดแรกก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงนะครับเพราะว่าตัวเลือกอื่นๆก็ไม่ได้เด่นเท่ากับอามัดในตอนนี้นะเกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับโอกาสไปบ้างแล้วนะแล้วก็เรื่องต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะตามรายงานจากโรมาโน่มีการรายงานออกมาว่าทางฟูแล่มได้มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับ Manchester United แล้วในการคว้าตัวแม็กโทมิเน่นะซึ่งมันเป็นมูลค่าเกินกว่า 20 ล้านปอนด์แต่ว่าสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าข้อเสนอดังกล่าวก็ยังถูกบอกปัดอีกนะครับ Manchester United พร้อมขายแม็กโทมิเน่ในราคาที่รวมๆแล้วเนี่ย30 ล้านปอนด์นี่คือความตั้งใจแล้วก็มีการตั้งราคาจุดนี้มานานแล้วนะครับว่ากันว่าทางแม็กโทมิเน่ได้รับการชื่นชมจากฟูแล่มมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาโกซิลวากุนซือของทีมก็ชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่อย่างเป็นทางการในตอนนี้นะก็รอติดตามมันต่อไปก็มีการปรับปรุงไปแล้วนะครับ 1-2 ครั้งก็ยังโดนบอกปัดก็มารอดูกันในรอบถัดไปว่าจะมีการปรับปรุงที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ทางสโมสรต้องการไหมหรือว่าแมนยูต้องการหรือเปล่านะครับทางฝั่งของมานูเอล อูกาเต้เลกีฟรายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้เปเชยินดีเปิดโอกาสในเรื่องของการปล่อยอูกาเต้ออกจากทีมหลายๆทางเลือกทั้งเรื่องของการซื้อขาดแล้วก็ปล่อยแบบยืมตัวโดยที่มีออปชั่นบังคับซื้อตามมาในภายหลังนะครับทางสกายปอร์ตก็รายงานเช่นกันนะครับสกายปอร์ตบอกว่าเปเชไม่ต้องการขายอูกาเต้แบบถาวรในราคาที่ต่ำกว่า 70 ล้านยูโรซึ่งเขาซื้อนักเตะรายนี้มาจากลิสบอนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรเพราะฉะนั้นมันต้องมากกว่า 60 ล้านยูโรเขาไม่ยอมขาดทุนแน่นอนนะครับไม่ยอมขาดทุนหรือไม่ขอตอบรับราคาที่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโรแน่นอนนะฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ต้องได้กำไรอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับคือเท่าทุนไม่เอาแต่ต้องได้กำไรซื้อมา 60 เพราะฉะนั้นผมจะขาย 70 เท่านั้นนะฮะอย่างน้อยเนี่ยได้กำไรสัก 10 ล้านยูโรก็ยังดีนะครับก็เป็นมูลค่าที่แมนยูก็คิดหนักนะฮะก็ต้องรอติดตามมาดูต่อไปแต่อันดับแรกดูเหมือนว่าก็ต้องมีการเคลียร์เกี่ยวกับนักเตะภายในทีมออกไปก่อนซึ่งตอนนี้มีกระแสข่าวว่าเป็นแม็กโทมิเน่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของเลนี่โยโรนะครับก็ ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับมันมีกระแสข่าวออกมาว่าเหตุผลที่ทางเปเชไม่เซ็นเลนี่โยโรเนี่ยเนื่องจากเปเชมองเห็นเกี่ยวกับสภาพร่างกายของโยโรที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็มันเกิดขึ้นในช่วงที่โยโรมีอาการบาดเจ็บตอนที่เราพบกับอาร์เซนอลกระแสเรื่องนั้นก็มีการตีกันออกมาจากเลกีฟซึ่งเป็นสื่อของฝั่งฝรั่งเศสที่มีการรายงานว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเปเชไม่ทุ่มเงินซื้อเพราะว่าเปเชรู้เกี่ยวกับสภาพร่างกายของโยโรว่ามีความฟิตที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่คุ้มกับการทุ่มเงินเม็ดเงินราคาสูงในการซื้อนักเตะรายนี้แต่โรมาโน่ออกมาปฏิเสธซึ่งจุดเนี้ยผมก็ให้ข้อมูลไปแล้วว่ามันไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับโรมาโน่ก็ให้ข้อมูลในแบบที่ผมคิดเหมือนกันแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยหรือหลายๆคนคิดเหมือนกันก็คือโรมาโน่บอกว่ารายงานของสโมสรอื่นที่มีการถอนตัวในการแย่งตัวเลนี่โยโรเนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่ดีเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะครับทุกสโมสรต้องการเซ็นโยโรครับไม่ว่าจะเป็นเปเช Liverpool เรอัล มาดริดต่างต้องการนักเตะรายนี้นะฮะซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความกังวลเกี่ยวกับความฟิตระยะยาวของเลนี่โยโรเลยเพียงแต่ว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่โชคไม่ดีนะฮะที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็คือดวงซวยนะครับก่อนหน้านั้นก็อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างครับมันมีนักเตะหลายๆคนนะที่ก่อนย้ายทีมเนี่ยไม่เคยเจ็บเลยเล่นที 40-50 เกมแต่ว่าพอย้ายสังกัดมาก็มาดวงแตกโดนสไลด์เข้าหนักนะฮะหรือเจ็บเองนะครับพักแบบเดือน2เดือนมันก็มีมันเป็นเรื่องปกติของเกมกีฬามันก็ต้องมีจังหวะแบบนี้อยู่แล้วมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เจ็บอยู่แล้วนักเตะทุกคนครับเกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็โรมาโน่ทิ้งท้ายนะครับว่าการทดสอบทางการแพทย์ก็คือโยโรสมบูรณ์แบบนะฮะในตอนที่แมนยูเซ็นกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเรื่องของกระแสข่าวที่บอกว่าเปเชไม่เอาเพราะว่าร่างกายของโยโรไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ความจริงนะครับก็เป็นการตอบกลับได้แบบสะใจเลยนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลจุดนี้ของทางโรมาโน่ครับแล้วก็ผมก็มองในแบบเดียวกันกับทางโรมาโน่นะถ้าเกิดร่างกายไม่ดีจริงอ่ะซึ่งทำไมนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่ Real Madrid เนี่ยต้องการมากนั่นแหละมันคือข้อสงสัยไง Liverpool ก็มีข่าวนะครับแมนยูทำไมถึงต้องการทั้งที่มีการเปลี่ยนเกี่ยวกับทีมงานชุดใหม่แล้วก็น่าจะมีการตรวจเช็คที่ดีกว่านี้แต่ทำไมมีการสู้เอาดีลนี้มาให้ได้ถ้าเกิดรู้ว่ามีอาการบาดเจ็บทำไมดื้อดึงขนาดนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเลยมันเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเล่นมาเชียร์กับทีมในลีกตัวเองเท่านั้นในประเทศตัวเองเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับกระแสข่าวก่อนหน้านั้นนะฮะส่วนเรื่องของเกี่ยวกับแนวรับรายใหม่ตอนนี้รายงานออกมาจากเลสเฟนะครับนักข่าวสายแมนเชสเตอร์นะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้มีการปิดโอกาสการเซ็นสัญญากับทางแมทไทเดลิกแล้วก็จารัดแบนเวตนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าการเซ็นรายใดรายหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีราคาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับและก็ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะของแมนยูเช่นกันถ้าเกิดขายได้มูลค่าที่เยอะหน่อยก็อาจจะเป็นแบนเวตก็ได้แต่ถ้าเกิดขายแล้วก็ นักเตะออกไม่เยอะรายรับไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นแมตไทเดลิกแต่ก็ต้องเป็นราคาที่ดูเหมาะสมสำหรับแมนยูด้วยเช่นกัน ขณะที่ริดเฟย์เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในทางของแฮร์รี่แม็กไวร์ดูแล้วก็น่าจะเป็นคู่เซนเตอร์กับทางลิซันโดรมาร์ติเนสในเกมพบกับซิตี้เป็นแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแล้วก็อาจจะคาบเกี่ยวไปในช่วงที่เริ่มต้นซีซั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการเริ่มต้นซีซั่นเนี่ยจะเป็นในรายของแม็กไวร์แล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสที่กำลังจะกลับมานะสิ่งดังกล่าวเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันดับแรกเนี่ยจริงๆแล้วทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้มีการวางแผนว่าต้องเป็นโยโรที่ซื้อเข้ามาแล้วก็กะว่าให้เป็นตัวหลักไปเลยเป็นตัวจริงไปเลยแต่ว่าดันมาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักราวๆ 2-3 เดือนถูกไหมฮะก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนกันแล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแม็กไวร์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับหรืออาจจะเป็นเดลิกไม่ก็แบนเวตที่แมนยูต้องการนำเข้ามารายใหม่ก็ได้นะครับต้องรอติดตามกันซึ่งแน่นอนครับว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยจะมีการเร่งเกี่ยวกับกระบวนการการเซ็นกองหลังตัวกลางรายใหม่อีกสักหนึ่งคนหลังจากที่พวกเขาทราบว่าเลนี่โยโรได้รับบาดเจ็บค่อนข้างยาวจุดนี้มีการเน้นแล้วนะเกี่ยวกับกระแสข่าวการเซ็นกองหลังตัวกลางนะฮะหลายๆกระแสเริ่มมีการรายงานที่ทางเดียวกันว่าแมนยูไม่มีทางเลือกมากนะครับสุดท้ายก็ต้องหางบมาเซ็นกองหลังรายใหม่นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ยังแบบ 50-50 อยู่แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในที่ทางเดียวกันแล้วว่าต้องเซ็นแล้วแหละนะครับเพราะว่าเริ่มต้นซีซั่นเราก็ต้องเน้นเหมือนกันเกี่ยวกับผลงานแล้วก็โยโรก็เจ็บค่อนข้างยาวพอสมควรอาจจะแบบไม่ได้แบบถึงระดับปีหนึ่งแต่ว่ามันก็มีผลนะในช่วงหลายเกมในช่วงต้นซีซั่นนะครับแล้วก็ที่มีอยู่เนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันก็ยังแบบไว้ใจไม่ได้แบบ 100% น่ะมีมาร์ติเนสที่โอเคที่สุดนะครับอีแวนก็อายุเริ่มมากเราก็ทราบกันดีว่ายืนระยะก็น่าจะมีปัญหาแม็กไวร์เองก็ขึ้นลงนะครับเรียนเลิฟก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแล้วก็ผลงานก็ขึ้นลงเช่นกันนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่เทเลกราฟบอกว่าเอริกเทนฮากมีความต้องการที่จะเซ็นแนวรุกรายใหม่อีกสักหนึ่งรายนะครับซึ่งอีวานโทนี่เนี่ยก็อยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูต้องการหลังจากที่มีข่าวหรือมีการ confirm ว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็น่าจะพลาดเกมในช่วงต้นซีซั่นทำให้ทางสโมสรเนี่ยเหลือเพียงแต่โจชัวเซิร์กเซเป็นกองหน้าคนเดียวที่เลือกใช้งานได้อย่างเป็นทางการในช่วงเปิดซีซั่นนะครับคือจุดนี้ผมอาจจะมองต่างหน่อยจากเทเลกราฟก็เป็นสื่อดังแหละแต่ว่าผมมองว่าโอเคแหละมันมีโอกาสที่แมนยูจะเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่แต่ไม่น่าจะเป็นอีวานโทนี่นะครับคืออีวานโทนี่สนใจไหมน่าสนใจครับผมก็เชียร์แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วฮะตอนนี้นะครับมันมีตำแหน่งอื่นที่แมนยูเนี่ยควรที่จะไปเน้นมากกว่าเนื่องจากเม็ดเงินเราก็ไม่ได้มีเยอะด้วยนะครับซึ่งถ้าได้อีวานโทนี่ก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนื่องจากเราจะได้เห็นว่าตั้งแต่ช่วงฤดูกาลก่อนแล้วก็ช่วง pre-season เอริกเทนฮากมีการปรับใช้แผนใน หลายๆรูปแบบนะครับอย่างเช่นเกมล่าสุดก็มีการจับเจดอนซานโชไว้เล่นกองหน้าแล้วก็มีการสลับกับทางพวกแรดฟอร์ดกับแม็กโทมิเนที่ผลัดกันขึ้นไปขึ้นสู่แดนหน้ากันได้นะครับหรือจากเกมกันก่อนแล้วก็คาบเกี่ยวจากปลายซีซั่นก่อนก็มีการปรับเป็นแบบเหมือนกับหน้าคู่นะครับแล้วก็มี false nine ให้บรูโน่เติมขึ้นไปหรือว่าเป็นแม็กโทมิเนเติมขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเหมือนกับหน้ากึ่งปีกทั้งสองข้างซึ่งทางสโมสรแมนยูเราก็ทำผลงานได้ออกมาค่อนข้างน่าประทับใจเหมือนกันนะฮะมันมีหลายๆรูปแบบในยามที่ไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้านะครับและถ้าเกิดจะเซ็นจริงๆผมยังมองว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูน่าจะเซ็นเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งมากกว่าแล้วก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นศูนย์หน้าที่ยืมตัวมากกว่าอีกสักหนึ่งรายนะครับไม่น่าจะมีการเซ็นแบบศูนย์หน้าแบบพร้อมใช้งานมาอีกหนึ่งคนแน่นอนนะครับในตอนนี้นะในมุมมองส่วนตัวนะถึงแม้ว่าโอกาสการคว้าตัวอีวานโทนี่มันก็มีอยู่แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วด้วยนะครับซึ่งนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมล้วนๆนะผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับที่มองว่าไม่น่าจะเซ็นแล้วเพราะมันมีทางเลือกอีกหลายๆรูปแบบที่แมนยูสามารถปรับได้แต่แฟนผีอาจจะมองว่าก็เซ็นกันเข้ามาแล้วก็มาเพิ่มเกี่ยวกับตัวเลือกก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ผมว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ได้นะครับเซ็นไม่เซ็นแต่โอกาสไม่เซ็นเนี่ยผมยังมองว่ามีสูงมากกว่าเกี่ยวกับศูนย์หน้าอย่างอีวานโทนี่นะครับแต่น่าสนใจจริงนะเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายนี้นะฮะก็รอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ